สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงสวน ต้นไม้อีกเด้อค่ะ มองเก่าว่าเพิ่นมีกระชายงวดนี้พิกัดก็อยู่บ้านใหม่พัฒนาตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะคะเสียงรถดังๆค่ะลมก็แห้งตอนนี้เพิ่นกำลังช่ำกระชายอยู่ค่ะเดี๋ยวจะพามาเบิง
20 บาท20 บาท
สวัสดีค่ะพ่ออาทิตย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้ว
พ้อกันอีกแล้วนี่ของแท้เด้อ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 
เฮ็ดหยังนี่ค่ะมื้อนี้
โอ้ยนี่กำลังช่ำกระชายกระชายนี่กระชายนี่แก้โควิด
ไปเอามาแต่ใส่หลายแท้
ใช่ครับ ขิงเฮากับปลูกแม่พันธุ์ไปเฮาก็ไม่เฮ็ดที่ล่ะ
ปลูกในแปลงในสวนแล้วก็ไปขุดมาซ้ำ
ปลูกในแปลงในสวนผมที่ล่ะ มาช่ำใส่ถุงแต่กี่ขายหัวหัวก็ขายคือกัน100 กว่าบาท
ตอนนี้มีบ่ค่ะหัว
วันนี้หัวกับบ่มีแล้วอึดแล้ว
ตอนนี้หัวมันก็บ่มีแล้วเด้อค่ะ
คนสั่งหลายมันอึด คนสั่งหลายก็อึด
มานี่ก็เลยเอามาซ้ำ
เบิด เอามาช่ำให้เขาไปปลูก
ถุงละเท่าใดนี่ค่ะ
ถุงละ20 บาท เอาหลาย
จักมือมันจังสิติดนี่
2-3 มือมันก็แตกยอดแล้วแตกยอดไม้แล้ว
2-3 มือก็แตกยอดใหม่แล้วเด้อค่ะก็ปลูกได้เลย
ม้วน ปวดม้วนพอปลูกก็มี
อ๋อ ประมาณ ถึงเดือนบ่เฮาจังเอาไปลงหลุมได้
มาถึงเดือนก็ได้นี่กำลังปลูกง่ายปลูกง่าย เอาไปลงเลยกับปลูกง่ายออกจากถุงก็ปลูก แปลงเอาหัวไปต้มกิน
เอาไปใส่ น้ำข้าวปุ้นเด้อค่ะ
นอน
ถุงละ20 บาท
ขิงก็มีขิงน้อยขิงน้อยบ้านเฮานี่ล่ะ
ขิงหน่อยบ้านเฮาก็มีค่ะ ซื้อหลายรถบ่นี่
ที่ไรก็มีรถมีแจกมีแถมราคาถูก ค่าส่งตั้งหาก
ส่งแล้วแต่สิตกลงกัน
ย่อย ส่ง เยอะ
มื้อนี้เพิ่นมี แรงงานนำค่ะคนหนึ่ง จ้างเพิ่นมาเฮ็ดซอยบ่ค่ะ
เฮ็ดซอยเฮ็ดน้ำมันทันเนี่ยมันส่งให้ส่งเขาบืนแพ็คส่งเขาเลยตัวอื่น
มื้ออื่นเขาสร้างจักต้น
3,000 ต้น
1,000 ต้น จ้างเพิ่นจักบาทน่ะเพิ่นมาเฮ็ดซอยน่ะ
จ้างร้อยละร้อยละถึงร้อยละ
100 ถุง
100 ถุง
ได้จักบาท
30 บาทพันละ300
มื้อหนึ่งเพิ่นได้จักถุง
มือนึงได้3-4 พันถุง
เว้าเล่นเว้าอีหลีนี่
โอ้ส่วนดี
มื้อหนึ่งได้3-4 พันถุงนี่นะ
มือนึงได้400-500 บาท ให้มือเดียวได้นี่
ป้าดแล้วก็สิหายได้คักแท้
โอ้ย สมดินยังนั่งบ่ทันเลยนี่
สมดินนำบ่ทันเท่านั้นค่ะเฮ็ดเร็วแฮง
ไวแห้งไวแห้งพนักงานมืออาชีพมืออาชีพ
เดี๋ยวพาเพิ่นเบิ่งเพิ่นหายดินกันเด้อค่ะแป๊บนึง มาเบิ่งเพิ่นหายดินค่ะ หายได้มื้อละจักถุงค่ะนี่
พันกว่าอยู่
พันกว่าอยู่ โอ้คือหายเร็วแท้
จรวดจรวด
มืออาชีพแฮงค่ะนี่เป็นคนบ้านนี่บ่คะ
แม่น
เป็นคนบ้านใหม่พัฒนานี่ล่ะค่ะ อ๋อวิธีหายเพิ่นเด้อค่ะนี่แบบเร็วเลย อันนี้ แกบดำผสมดินทรายแค่นั้นบ่คะ
มีคนมีทรายผสมอัน ขี้ไก่นำแหน่จักหน่อย
อ๋อผสมขี้ไก่น้ำแน่นิดหน่อย
ว่าอีกหน่อย
หาอย่างเดียวบ่หรือว่าซ้ำน้ำ
หาอย่างเดียว
อ๋อ
เพิ่นซ้ำเองเพิ่น
จักถุงกรอบบะ ขอบคุณให้ราคาเท่าใดก็
ร้อยละ30พันละ300
โอ้100 ถุงได้30
มื้อหนึ่ง
บาท
อ่า
1,000ได้300
พันหนึ่งได้300
ปกติเฮ็ดหยังอยู่นี่ค่ะที่ก่อนมาให้ถุงนี่อยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่แหละเฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แล้วเวียกเจ้าของก็มา บ่
มันก็บ่แดดอะเนาะ
แม่น
ก็อยู่ในห้อง
ถ้าแดดก็เอาร่มมากั้ง
<laughs> ม่วนอยู่บ่
<laughs> มันก็
มันก็บ่หนักเนาะเฮ็ดงานธรรมดา
<laughs> ก็
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
บางมื้อก็ได้อยู่400 500 500 เงินอยู่
โอ้ ได้หลายอยู่นะ
เออ
400-500 บาท
เออก็1,700 500นะ1,700ถุง
เพิ่นก็อันซ้ำเอง
แม่น ให้ถุงเลี้ยงไปให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็มาซ้ำ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกระชายฟังบุญเด้อค่ะเพิ่นซ้ำไว้หลายอยู่ เนี่ยค่ะตัวที่เพิ่นซ้ำไว้ตัวนี้ซ้ำได้จักมื้อละค่ะนี่
ท่านได้3 มื้อแล้ว2 มื้อแล้ว
ซ้ำได้ 3 มื้อแล้ว ถุงละ20 บาทเด้อค่ะใครสนใจ ก็มาหาเพิ่นได้
นี่ไปขุดมาเลย ขุดมา
พ่ออาทิตย์
ขุดมาว่า
มื้อนี้บ่ได้พาเบิ่งหลายค่ะเบิ่งแต
มันเฮ็ดง่ายขุดกับฟ้าปิดเลย
่กระชายค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งขิงอยู่เด้อขิงหน้าบ้าน
อ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ่งขิงนำค่ะ
ต้นเท่าไหร่ล่ะ
มีขิงนำเลยค่ะ
50 บาท
50 บาท
เรื่องยังใส่แขนสุด
อันที่เฮากินกับตำบักหุ่ง
เออนี่แหละนี่
ที่ใบมันเฮากินกับตำบักหุ่งค่ะ
แม่
หากมันล่ะเฮาเฮ็ดจังได
กิน
หัวมันก็ตำใส่แจ่วที่อย่างนี้ตำใส่กระปุ้น
เขาไปเฮ็ดอัน
ใส่น้ำขนมจีน
น้ำยาข้าวปุ้น
บัดยามเฮาไปปลูกเฮาต้องแบ่งออกบ่นี่
เออได้ออกแม่ออกไปเรื่อย เอาไปแยกออกก็ได้ละ
ในถุงหนึ่งก็มีประมาณ5 ต้นนี่ล่ะค่ะ แปลว่าประมาณต้นละ10นี่ล่ะค่ะเพราะว่า ถุงละ50 บาท เด็ดของเพิ่นกันนิดนึง
เอาต้น
หอมหอมได้กินแล้วแบบว่าคิดพ้อตำหุ่งสมัยเด็กน้อย
เอาไปต้มแก้โควิดเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่าเขาไปต้มแก้โควิดค่ะตอนนี้อีหยังก็โควิดเบิดเลยซุมื้อนี้
ต้มใส่กันก็กระชาย
ต้มใส่กันกับกระชายค่ะเพิ่นนะแล้วก็กินน้ำมันน่ะบ่
กินน้ำมัน เอาไปปั้นแล้วก็ต้มสุกก็กินยำกินสดๆก็ได้
อ๋อ
ปั้นดิบๆก็ได้
ปั่นดิบๆก็ได้ใส่กับกระชาย
ปั้น ใส่กระส่ายใส่กระส่ายใส่มันก็ได้ปั้นแล้วก็ใส่น้ำ เอาใส่ตู้เย็นไปได้กิน
ปั่นใบมันหรือว่า
หัว
หัวปั้นหัว
ปั่นหัวมันใส่กับหัวกระชายค่ะเพิ่นนะ แช่ตู้เย็นไว้กิน
ปั้นแล้วก็
เมืองนี่มีบักเขือบักเขือหยังค่ะเนี่ย
นี่ครบ เสือขาวเจ้าพระยาศรีละซ่าแม่นเบิด
เขือขาวเจ้าพระยาถุงละจักบาทค่ะ
10 บาท10 บาท
10 บาทมีตั้งหลายต้นค่ะแน่ๆบักเขือบักพริก10
พุงมะเขือพริก10 บาท
บาท
ในปลาถุงละ10 บาทเกียบหนัง10 บาท
มื้อนี้ก็พามาเบิงแค่กระชายกับขิงเด้อค่ะ
เออ
สวนพ่ออาทิตย์เพิ่นก็มีไม้ป่าหลายคือเก่าค่ะใครสนใจก็
สนใจติดต่อมา
ติดต่อมาหาเพิ่นได้ขอเบอร์โทรไว้อีกนะคะ
088
088
480
480
7316
7316 พ่ออาทิตย์
อาทิตย์พันไม้
บ้านใหม่พัฒนา
บ้านใหม่พัฒนาโทรมาเลยติดต่อได้ตลอด
โทรมาเลยค่ะ ฝ่าวโทรมา
เอาหลายๆมีรถ
เอาหลายๆมีรถ
หน้าฝนกำลังปลูกความปลูกกำลัง หน้าฝนฝนกำลังมาฟ้าวปลูก
หน้าฝนกำลังมาเฝ้าปูค่ะเพิ่น
มันจังบ่ได้หดน้ำยังบ่ได้หดน้ำ
จังบ่ได้หัวน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่ออาทิตย์หลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ